สวัสดีครับ ผมพิรวิทย์ ธวัชพันธ์และตอนนี้ผมก็อยู่ในกิจกรรมดีๆของทางโรงเรียนเราอีกงาน เป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความสามัคคีและจงรักภักดีของนักเรียนโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์และเหล่าบุคลากรของโรงเรียนเรานะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรเราไปพบกับคุณพ่อวิรยุทธ์เกียรติสกุลชัยกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะถามว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรและมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
วันนี้โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ของเราก็ได้จัดกิจกรรม ซึ่ง ต้องบอกว่าก็เป็นกิจกรรมที่รวมกับภาครัฐ และก็เอกชนทั่วประเทศ ในการที่เราจัดกิจกรรมเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งวันนี้ที่โรงเรียนของเราพร้อมกับภาครัฐ และก็เอกชนทั่วประเทศไทย เราก็จัดกิจกรรมในการที่เราจะทำดีด้วยกายวาจาใจ ซึ่งวันนี้เราก็เริ่มการทำดีด้วยด้วยวาจาด้วยการกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันทั้งโรงเรียน และก็ในวันนี้เช่นเดียวกัน เราก็จะมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็นการทำดีด้วยกายนั่นก็คือเราก็จะร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่โรงเรียนของเราก็เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็คิดว่าเป็นการปลูกฝังความรัก ความ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อประชาชนชาวไทยอย่างพวกเราด้วยนะครับ
ยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกราน
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัจจวาจา จะประพฤติตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชา น้อมนำพระราชดำรัส ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
ทั้งหมดถวายมา
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป